เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยขอเสนอสารคดีเฉลิมพระเกียรติวันนี้เสนอตอนขาดทุนของฉันคือกำไรของแผ่นดิน
ที่สิบสองสิงหาวารมา ไทยทั้งชาติปลื้มเปรม
ที่ได้มีโอกาสมาเยี่ยม ชาว ไทยประจันและประชาชนทั้งหลายใกล้เคียง ที่มาคอยรับข้าพเจ้าในวันนี้ และมีความ สุขและปลื้มปิติที่ได้ยินท่านทั้งหลายถวายคำสัตย์ปฏิญาณ ว่าจะรักษาป่า ไม่ให้ใครมาทำลาย อันที่จริง คำปฏิญาณนี้ ก็คือเหมือนกับคำกล่าวที่ว่าท่านทั้งหลายจะช่วยกันปกป้อง ลูกหลานของท่านต่อไปในอนาคต เพราะป่านี้เอง เป็นที่เกิดน้ำ ที่ทุกคนต้องมีใช้ ไว้รับประทานแล้วก็ใช้สอยในเกษตรกรรมกสิกรรมต่างๆแม้แต่อุตสาหกรรม ก็ต้องมีน้ำเช่นเดียวกัน ข้าพเจ้าจึงเห็นว่าเป็นนิมิตที่ดีมาก ที่แสดงว่าคนไทยต่อไป จะมีความรุ่งเรืองอยู่ดีกินดี ไม่ใช่ว่าต้องซื้อน้ำ จากต่างประเทศซึ่งอันนี้จะเป็นสิ่งที่แพงมากเพิ่มความลำบากให้แก่ชีวิตของท่านทั้งหลายและลูกหลาน
ที่สิบสองสิงหา
ขาดทุนของฉันคือกำไรของแผ่นดิน พระราชดำรัสอันทรงคุณค่านี้ได้เป็นที่ประจักษ์ชัด ผ่านพระราชกรณียกิจคืนความอุดมสมบูรณ์แก่ผืนป่าน้อยใหญ่ทั่วประเทศ ซึ่งก็รวมถึงพื้นที่อุทยานเฉลิมพระเกียรติไทยประจันจังหวัดราชบุรี ในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรบ้านไทยประจัน ตำบลยางหัก อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี พระราชภารกิจในวันนั้น ทรงถ่ายทอดความรู้ ความเข้าใจในเรื่องคุณค่าของป่าไม้แก่ราษฎรในพื้นที่ ซึ่งประกอบไปด้วยราษฎรคนไทยและราษฎรเชื้อสายกะเหรี่ยง เพื่อให้ทุกคนได้เห็นถึงคุณค่าของป่า เปลี่ยนจากผู้ทำลายมาเป็นผู้พิทักษ์ ในเวลาเดียวกัน พระองค์ทรงเติมเต็มน้ำพระทัยลงสู่หัวใจราษฎร ส่งเสริมงานศิลป์สร้างอาชีพ สร้างชีวิต ส่งผลให้ผืนป่ากลับคืน และป่ายังเป็นแหล่งวัตถุดิบให้กับราษฎรของพระองค์ ได้ทำงานจากสารต่างๆ เป็นอาชีพเสริมรายได้เลี้ยงครอบครัว เหนืออื่นใด พระองค์ทรงปลูกต้นไม้ลงในใจของราษฎร ผลิดอกออกผล เป็นกำไรของแผ่นดิน ไปสู่ผืนป่าอีกหลายแห่งจากหลายภูมิภาค ที่แม่ของแผ่นดิน ได้พระราชทานแนวพระราชดำริ เพื่อให้ราษฎรเป็นคนสำคัญ ของการอนุรักษ์ผืนป่าของตนเอง ดังเช่น โครงการป่ารักน้ำ โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ ที่ได้ปรากฏผลสำเร็จแล้วอย่างชัดเจน และเมื่อป่าซึ่งเปรียบเสมือนบ้านได้รับการฟื้นฟูแล้ว พืชพันธุ์ธัญญาหารคือปัจจัยสำคัญที่แม่ของแผ่นดินทรงส่งเสริมและมุ่งพัฒนา เพื่อให้ราษฎรของพระองค์ได้มีแหล่งอาหารอันอุดมสมบูรณ์ได้กลับมาสู่คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ตามที่ได้ทรงจัดตั้ง โครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงในพื้นที่ภาคเหนือตลอดจนโครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริกระจายไปตามภูมิภาคต่างๆ เพื่อให้ราษฎรได้เรียนรู้การปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ ตลอดจนเป็นแหล่งสร้างงาน สร้างรายได้ และเป็นแหล่งอาหารของชุมชน นอกจากนี้ น้ำพระทัยแม่ของแผ่นดินยังรวมมาถึงการฟื้นฟูสภาพทะเลไทย ด้วยโครงการฟื้นฟูทรัพยากรชายฝั่งทะเลอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดปัตตานีและนราธิวาส เพื่อเป็นแหล่งที่อยู่อาศัย แหล่งเพาะพันธุ์สัตว์ทะเลจนสำเร็จผลเป็นอย่างดี จากยอดดอยสู่ท้องทะเลไทย ด้วยโครงการตามพระราชดำริ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง นำมาซึ่งการแก้ไขปัญหาให้กับราษฎรทั่วทั้งแผ่นดินไทย จนก่อให้เกิดเสียงแห่งความสุขที่แซ่ซองด้วยดวงใจแห่งความจงรักภักดี สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ไม่เคยทรงทอดทิ้งประชาชนในฐานะแม่ของแผ่นดิน ทรงเป็นพระคู่บุญบารมี ทรงงานเคียงคู่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สนับสนุนพระราชกรณียกิจเพื่อช่วยเหลือราษฎรให้พ้นจากความทุกข์ยาก นำความร่มเย็นเป็นสุขมาสู่ปวงประชา ดังพระราชดำรัสแห่งแผ่นดินที่ว่า ขาดทุนของฉันคือกำไรของแผ่นดิน
ที่สิบสองสิงหาวารมา